โอ้ทำไมน่ารักจังเหมือนยกไฮไฟเลย
พอดีว่าผมมีหลายห้องทำงานสวัสดีเราจอมยุทธทุกทุกท่านพบกับลุงพีครั้งในเกมข้าคือจอมดาบSIFU
ว้าว SIFU คืออะไรอะ
อ้าว SIFU นั่นเลยเป็นเกมมือถือแนว อาร์ พี จี และ roguelite โดยตัวเกมน่าจะเป็นทีมศิลปะการต่อสู้ที่มีกราฟิกสไตล์หมึกวาดบอกเลยว่าเล่นง่ายเล่นฟรี
พูดมากเล่นเลยดีกว่า
เล่นเกม
เล่นเอง
อะไรเล่นเองขำเองโอ้ที่แห่งนี้มามามาเพื่อไม่พูดพร่ำทำเพลงว้าดอกท้อเห็นแล้วท้อเลย
มีโค้ดไหมมีโค้ดไหมโค้ดโค้ดโค้ดเจ็บฟรีเจ็บฟรี
ว้ายโค้ดมีอยู่แล้วโค้ดเหรอมาถึงนะกดโปรไฟล์ใช่ป่ะเสร็จแล้วก็กดคำว่าแลกแล้วก็ใส่ gift code ไป leepung น่ารักไม่มีหรอกอ่ะ <laughs> อ้าวโค้ดแรก VIP หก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 แลกไม่มีอ้าว
เจ็บฟรีเจ็บฟรี
เรียบร้อย
โอ้ของฟรีของฟรี
เอาแน่นอนสิวะเอาต่อไปโค้ดต่อไป VIP แปดแปดแปดเอ๊ะทำไมมันไปวู้ฮู้เย่อ่ะนี่คือสิ่งที่ทุกวันนี้นะฮะเราต้องทำเวลาเราเข้าไปทำไมมันคุ้นๆอย่างเลยวะเนี่ยตอนนี้เราก็มีเงินมีทอง มาวู้ฮู้เย่อ้าวเฮ้ยจอมยุทธเลย จอมยุทธจอมปลอมเขาต้องเท่าเทียมกันไม่ใช่ขึ้นขี่ม้าแบบนี้ขอโทษได้ไหมล่ะโอ้โหคือไม่ต้องเข้าใจนะพี่มาเป็นกองอ้าวมาเป็นกองทัพอย่างนี้แล้วผมจะสู้ พูดไม่ทันขาดคำครับผม roguelite คือเป็นเกมที่เราต้องเอ่อตายแล้วเกิดใหม่เรื่อยๆแล้วก็รู้จักการจุกดูท่าด่านสองก็ไม่น่ารอดแล้วล่ะนี่ไม่เพียงแค่อะปฏิโถเอ้ย
ท้าทายเสียสุดแล้วห้องห้อง
ให้ตายเถอะนี่หมาหรือคาปิบาร่าวะเนี่ยไม่เพียงแค่จุกหรือว่าโจมตีแต่นี่สร้างป้อมได้ด้วยเป็นไงแล้ว โอ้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  โอเคฮะเราจะอยู่บริเวณนี้เดินวนไปเรื่อยๆเราเห็นน่องไก่อยู่มุมขวาล่างแล้วไว้เลือดใกล้หมดแล้วค่อยมากินน่องไก่ easy เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ulti เหรอว้าว โอ้โหของดี สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วฮะสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว อันนี้อะไรเนี่ยน้ำเต้าปูปลา นี่เดินวนเป็นเวียนเทียนเลยอะโอ้โหแล้วจะโอ้โห ทำไมมี ulti เนี่ยผมว่าแตกโอ้โหดูแล้วดูเลือดไม่น่ารอดแล้วล่ะผมมาไกลได้แค่นี้รอผมก่อนเถอะรอผมไปพัฒนาตัวเองก่อนแล้วแค่บ้าหรือเปล่าไอ้ชายบ้าไปแล้วพัฒนาก่อนดูท่าไม่ไหวฮะ ตีบวกสิบครั้งเลยครับรออะไรไปเดี๋ยวฮะโอ้โหทั้งตัวทั้งตัวมีแค่นี้มันสวนทางกับเงินเหลือเกินเงินมีเป็นโอ้โห อารมณ์ <laughs> มา เพียงลำพังอัปเกรดอาวุธคงไม่ได้หรอกเสื้อผ้าเข้าไปได้เงินจากมรดกมาเราต้องใช้เงินให้เป็นประโยชน์หยิบประโยชน์มาจากเงินก่อนเดี๋ยวมีสำนักไหนที่จะรับเราบ้างระดับผมมันต้องเศร้าหลินดูว่า มาฮะ มาเร็วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เราสามารถพูดคุยแล้วแล้วก็เพิ่มความสัมพันธ์ตัวละครกับคนในสำนักได้ด้วยเหรออย่าแม้แต่จะคิดจะมาฝึกวิชายุทธไม่ได้มาจีบมาจงมาจีบอะไรเลยบ้าไปแล้วเอาราคาฝึกต้องมีการซื้อขายกันหน่อยนะปฏิเสธอ้อมค้อมดีไหมซื้อในราคาถูกงั้นขอเรียนวรยุทธ์เลยแล้วกันนะครับผมอยากรู้ผมอยากรู้วิชาวัดเซาหลินนะฮะ อ่ะอยากรู้เลยคราวนี้ทำยังไงผมถึงจะเรียนได้มากกว่านี้บริจาคเยอะๆ <laughs> ไหนๆก็ไปซื้อกุญแจจากวัดเซาหลินมาละกดใช้เปิดหีบมาแล้วกันมีหีบฟรี นี่แหละความเทพของเราไม่ใช่เพียงแค่ไปฝึกวรยุทธ์เปิดหีบอ้าวหีบวีรบุรุษสุดคุ้ม โอ้โหโอ้โหข้าจะเป็นจอมดาบเหมือนชื่อเกมจอมดาบSIFUแต่มีหน้าไม้แล้วก็พัดแล้วก็มีทวนข้าจะเป็นจอมดาบแต่ใช้หน้าไม้ก่อนเดี๋ยวได้ดาบเทพมาเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนความเกลือไม่เข้าใครออกใครจริงๆมาแล้วอู้จอมดาบเว้ยได้ดาบแล้วเว้ยค่าความต่างมัน เก้าพัน โอ้อะไรเนี่ยใส่ของให้ครบเลยเนี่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 ยเดี๋ยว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 นี่ใส่พวกนี้ทีนี่พวกที่เราลงไปต่อสู้เมื่อกี้นี้ไม่ได้กินฉันหรอกจะบอกให้ตีล้อมไปตีบวกทั้งหมดได้หนึ่งได้หนึ่งร้อยเลเวลด้วยเนี่ยมีชุบมีฝังด้วยเปลี่ยน passive item มีฝังเลือกอัญมณีต้องไปหาอัญมณีมาใส่มีปลูกฝังมันด้วยเป็นเด็กดีนะลูก <laughs> มี awaken ด้วยโอ้โห คุณจริงๆขนนกทั้งหมดจำลงจำแรงโอ้โหโอ้โหโอ้โหอยากได้จริงๆโอ้โห โอ้โห บ้าไปละโอ้โห มาเป็นจอมยุทธแต่ไม่ละกิเลสเลยฉันแล้วนี่อีกนี่อีกโอ้โห สัตว์เลี้ยงสัตว์ขี่ด้วยโอ้โหจอมยุทธหมาป่าโอ้โห <laughs> โอ้โหนอนอะไรกันวะเนี่ยโอ้โห โอ้โหจอมยุทธมีรถอะไร <laughs> บ้าไปแล้วอะไรเนี่ย <laughs> ผมขอไหว้ละเข้ากันเลย
ลุงพีขี้แตก
มีอะไรอีกอัลบงอัลบั้มอ้าวอะไรเนี่ยสุราจอมยุทธแหมน้ำเก๊กฮวยชัดๆอ่ะดื่มหนึ่งจอกได้อะไรฮะเนี่ยคืออะไรฮะ คือเป็นการ์ดเก็บไว้เหรอการ์ดเพิ่มอะไรสักอย่างเนี่ยนะดื่มห้าจอกเขาสิ โอ้โหเป็นตัวละครอ๋อนี่คือเป็นตัวละครโอ้ยกิลงกิเลสอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยโอ้โอ้กิลงกิเลสพอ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 ออกออกออกไปท้าทายแล้วไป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 ให้เขารู้ไปเลยเหนือฟ้ายังมีฟ้าเหนือจอมยุทธก็ยังมีจอมยุทธมาหาแห่มนุษย์เกลืออยู่มารู้จักซะบ้างดูเลสเทอเรนฟังนะฉันสามารถพูดภาษาจีนได้ด้วยจีนกวางตุ้งอะชงเหลืองเสกฟานห่างไกลเป็นไงล่ะถ้าสวัสดีตอนเช้าก็โจซันอ่าเป็นไง <laughs> ตอนเด็กๆเรียนรู้แค่นี้แหละตอนโตมาเอาแต่เล่นเกมรู้งี้ตอนเด็กๆน่าจะเรียนภาษากวางตุ้งกับอากงเราต้องทำให้บรรพบุรุษภูมิใจว่าลูกหลานของเขาอะสามารถชนะได้ผ่านด่านได้และเขาก็ตายแล้วอากงครั้งนี้เราจะพังอาจไม่พงอกอีกต่อไปเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรามีของกำนันหมูเห็ดเป็ดไก่ที่เราเซ่นไหว้ตอนนี้แหละ เขามาช่วยเราแล้วไม่หนำซ้ำยังมีเทพเจ้ายังมาช่วยเราด้วยดูว้าถ้าผมมีอันนี้ตั้งแต่ที่แรกนะผมไม่ลำบากหรอกน่าจะบอกให้ดูเซ่ดูดูดูนี่คือพลังที่แท้จริงของข้าแต่อย่างน้อยเรามีสัตว์เลี้ยงคู่ใจฮะ โอ้โหตอนผมเล่นอยู่คนเดียวนะเหนียวไก่ไม่ drop เลยฮะพอพวกพี่มาสองคนน่ะเหนียวไก่ drop เลยนี่จะมาถึงครึ่งหนึ่งแล้ว เราต้องผ่านเลยได้ ช่วยด้วยฮะ อันตีช่วยด้วยไม่ฮะผมโดนตามบอสมาจู่โจมบอสเหรอ อย่าเอาคำว่าบอสมากับผมนะ โอ้โหนี่บอส โอ้โห ขอเหนียวไก่ได้ไหมโอ้โหตายเฮ้ยบอส ไอ้บ้าบอสเพิ่งถึงบอสโอ้ยโอ้ย ไม่ได้แปลกๆมันบ้าเกินไปแล้วอ่ะมันไม่มียาให้เรากินอ่ะแล้วเราไปถึงบอสเราก็ตายแล้วเลือดแล้วก็โถเอ้ยโอ้ยเครียด แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วไม่ว่าฉันเดินไปที่ไหนพวกแกก็ตายที่นั่นลอยแล้วจะลอยแล้วแม่ฮะโหบอสมาแล้วฮะ ปลาปลื้ม นี่ฉันเก็บไว้เพื่อแกเลยดิ ว้ายจบแล้วเว้ย เย้ เดี๋ยวแล้วนี่อะไรเนี่ยทัศนาจรทัศนาจรเร่งด่วนอ๋ออารมณ์แบบว่าเราไม่มีเวลาเล่นเกมแต่ให้มันอ่าเข้าใจก็คือปล่อยให้มันเล่นเดี๋ยวเราก็ค่อยมากดรับของนั่นเอง ออฟไลน์ไปแล้วแต่ก็ได้รับของรางวัลแหมดีบริจาคให้วัดก็แล้วต้องมาฝึกจอมยุทธที่นี่มาเฮ้ยฮับฮัดฮัดฮัดฮับฮับเพื่อให้เทพให้จับฮับฮัดฮัดฮับฮับเฮ้ยพอรู้ไหมการที่เราจะเก่งได้ เราต้องมันมันฝึกใช่ไหมครับอาจารย์ มันเติมเงิน วาสนาผมคงไม่ถึงพอเปิดหีบอัญมณีโอ้ของไปสุ่ม ดาบฝังอัญมณีเพิ่ม attack ตีบงตีบวก damage ห้าหมื่น ผมอยากได้ของพวกเนี้ยเอามาจากไหนกันวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยเว้ยถ้ามันร่วมทีมได้นะบอกเลยแต่เสียดายจอมยุทธมันมันยังไม่ตื่นนะจอมยุทธนอนอยู่เลย <laughs> ได้เอ้าได้เฉยมาจอมยุทธถึงเวลาที่เราจะมาร่วมกันต่อสู้แล้วแหละไม่คิดว่าจอมยุทธจะตื่นเวลานี้ Let's go let's go let's go โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเลิกเลิกเลิกก่อนเดี๋ยวทีละอย่างเลยโอ้โหทำไมเขามีเสือน่ารักวะน่ะทำไมเราไม่มีวะเฮ้ยเดี๋ยวทำไมผมไม่มีโอ้ทำไมมาอย่างผมไม่ดีเลยมาอย่างแกมันดีเว้ยแต่ว่ามันมีเสือของเขาคอยตามอ่ะจะว่าไปเล่นหลายคนก็ดีนะสบายเกินไปแล้วโอ้ยสบายเกินไปแล้วเว้ยมันสบาย <laughs> โอ้โหมีเดอะแบกผมเป็นแค่จอมยุทธที่ให้คุณแบกไปเฉยๆเลยขอบคุณนะคุณรอไม่ใช่แค่รออย่างเดียวด้วยรอด้วยสบายฮะผมบอกเลยสบายฮะ <laughs> คุณเชื่อไหมครับว่าจอมยุทธหล่อแบกลุงพีจนจบเกมเลยพระเจ้าช่วยโอ้โห ขอบคุณละ ขอบคุณครับขอบคุณครับนี่แล้วอีกอันหนึ่งนะถ้าเกิดว่าไปฝึกเศร้าลงเศร้าหลินแล้วเขาไม่รับฝึกเราแล้วก็อีกอันหนึ่งฮะถ้าเกิดว่าสำหรับสายที่ปล่อยไอดอลผมคิดว่าน่าจะเหมาะก็คือทัศนาจรคือปีกวิเวก <laughs> ปล่อยทิ้งไว้เราค้างๆไว้ไม่ได้เล่นเกมนี่เรากลับมาอีกรอบหนึ่งกดทัศนาจรเสร็จปุ๊บกดรับไอดอลเรียบร้อยมันก็คือไอดอลนี่เองนะเราก็จะได้ของที่เราปล่อยทิ้งไว้แล้วเราก็เออกลับมาแล้วก็ได้ตังค์แล้วก็ไป ไปฝึกตัวเองต่อเทพสุดยอด
ยังไม่มีรางวัลทัศนาจรเลย
เอาละคุณผู้ชมครับดูเหมือนว่าวันนี้ลุงพีเราก็ได้ประลองข้าคือจอมดาบSIFUเราจะเห็นได้ว่ามันนัวแล้วก็มันมันขนาดไหนมีอะไรให้ทำเยอะแยะเลยนะฮะนี่แค่เป็นแค่เพียงน้ำจิ้มเท่านั้นของจริงคุณผู้ชมต้องไปลองเล่นนะครับยังไงก็ฝากกันด้วยกับเกมข้าคือจอมดาบSIFUสามารถเข้าไปลงทะเบียนล่วงหน้ากับเกมได้เลยนะครับลิงก์จะอยู่ใต้ล่าง description ข้างล่างนี้รวมไปถึงถ้าเกิดว่าสมัครก็จะได้รับของรางวัลที่เรา pre-register ไว้ด้วยนะครับยังไงก็ฝากด้วยอย่าลืมเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์มาจากเกมครั้งต่อไปจะเจอกับลุงพีและเป็นเกมอะไรนั้นต้องโปรดติดตามบ๊ายบายครับ